สงครามยูเครนรัสเซีย ชาติพันธมิตร 26 ประเทศเตรียมส่งทหารเข้ายูเครนหลังสงครามสิ้นสุด ในเหตุการณ์ที่อาจเปลี่ยนแปลงสถานการณ์โลกผู้นำฝรั่งเศส เอ็มมานูเอล มาครง เผยให้โลกทราบว่าชาติพันธมิตรของยูเครนจำนวน 26 ประเทศ ได้ให้คำมั่นว่าจะส่งทหารเข้าไปประจำการในยูเครน หลังจากสงครามกับรัสเซียสิ้นสุดลงเพื่อรับประกันความมั่นคง และความสงบสุขของประเทศที่ได้รับผลกระทบจากสงครามครั้งนี้คำมั่นครั้งนี้มาพร้อมกับคำถามที่น่าสนใจ จะเป็นอย่างไรหากการส่งทหารนี้กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งใหม่ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจพลาดไป เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายน 2568 ประธานาธิบดีมาครงกล่าว ในการประชุมของกลุ่ม พันธมิตรผู้เต็มใจ Coalition of the Willing ในกรุงปารีสว่าประเทศเหล่านี้ได้ให้คำมั่นที่จะส่งกำลังทหารเข้าไปในยูเครน หรือคงกำลังพลไว้ทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศเพื่อรับประกันความมั่นคงของยูเครน หลังจากมีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงหรือสันติภาพคำถามที่น่าสนใจคือ จะเป็นอย่างไรหากการส่งทหารนี้กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งใหม่ระหว่างชาติพันธมิตรกับรัสเซีย นายโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี ประธานาธิบดียูเครน ร่วมกับผู้นำชาติยุโรปได้พบกับนายซัฟวิตคอฟทูตพิเศษของสหรัฐ ซึ่งแต่งตั้งโดยโดนัลด์ทรัมป์เพื่อเป็นตัวกลางเจรจาสันติภาพ โดยหารือเรื่องความมั่นคงของยูเครนขณะที่ชาติพันธมิตรพยายามหาทางรับประกันการสนับสนุนทางทหารระยะยาว และทำให้สหรัฐยังสนับสนุนยูเครนต่อไปหลังสงครามจบลงแต่คำถามที่น่าสนใจคือ จะเป็นอย่างไรหากสหรัฐตัดสินใจถอนตัวออกจากการสนับสนุนยูเครน ตามรายงานของนายเซอร์ฮีนิกิโฟรฟเลขาธิการฝ่ายสื่อมวลชนประจำประธานาธิบดียูเครนเซเลนสกีได้จัดการประชุมแบบปิดกับซาฟิตคอฟเพื่อหารือเรื่องการให้ความช่วยเหลือแก่ยูเครน รวมถึงการร่างแผนการสนับสนุนทางทหาร ในกรณีที่มีการหยุดยิงเกิดขึ้นแต่สิ่งที่น่าสนใจคือ จะเป็นอย่างไรหากแผนเหล่านี้ไม่สามารถป้องกันความขัดแย้งใหม่ได้ อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีฝรั่งเศส และนายกรัฐมนตรีเคียร์ สตาร์เมอร์แห่งสหราชอาณาจักรย้ำด้วยว่ากองกำลังสร้างความมั่นใจ นี้จำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาสิ่งที่น่าสนใจคือ จะเป็นอย่างไรหากสหรัฐตัดสินใจไม่สนับสนุน สำนักงานของสตาร์เมอร์กล่าว หลังการประชุมว่านายกรัฐมนตรีอังกฤษเน้นย้ำว่ากลุ่มพันธมิตรนี้มีคำมั่นที่แน่วแน่ต่อยูเครน โดยได้รับการสนับสนุนจากประธานาธิบดีทรัมป์และเป็นที่แน่ชัดว่าขณะนี้พวกเขาต้องเดินหน้ากดดันประธานาธิบดีปูตินยิ่งขึ้นไปอีกเพื่อให้เขายอมยุติการสู้รบแต่คำถามที่น่าสนใจคือ จะเป็นอย่างไรหากปูตินตัดสินใจไม่ยอมยุติการสู้รบ นอกจากนี้สำนักงานของสตาร์เมอร์ยังกล่าวถึงการตัดสินใจของกลุ่มพันธมิตรที่จะจัดหาขีปนาวุธพิสัยไกลแก่ยูเครนเพื่อเสริมคลังอาวุธของประเทศให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นสิ่งที่น่าสนใจคือ จะเป็นอย่างไร หากการจัดหาอาวุธนี้กลับกลายเป็นสาเหตุของความขัดแย้งใหม่ คำถามสำหรับผู้อ่านคุณคิดว่าการส่งทหารของชาติพันธมิตรเข้ายูเครนหลังสงครามจะช่วยรับประกันความสงบสุข หรือกลับกลายเป็นสาเหตุของความขัดแย้งใหม่ ชวนให้ผู้อ่านสามารถแสดงความคิดเห็นได้ในช่องคอมเมนต์